เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber ชายเกิล บันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo วาย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
ลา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 และแล้วก็เป็นเช้าที่สดใสอีกหนึ่งวันกับการที่บันนี่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน เช้าที่สดใสของบันนี่เริ่มต้นขึ้นด้วยการที่บันนี่หาเครื่องดื่มร้อนๆเย็นๆหนาวๆสักหนึ่งชิ้นหนึ่งอัน นั่นก็คือน้ำเก๊กฮวยในตู้เย็น ได้กินน้ำเก๊กฮวยตอนเช้าๆนะ แบบร้อนๆแต่ว่าไม่มี เตาแก๊ส กินเย็นๆไปอืมก็สดชื่นหลังจากนั้นบันนี่ก็จะเอาอาหารออกจากเตา ซึ่งเป็นอาหารเช้านั่นก็คือพิซซ่า โอเค เท่านี้บันนี่ก็สดชื่นแล้วขาดเลยไม่ได้เราต้องดื่มน้ำเยอะๆน้ำที่เราดื่มก็คือสไปร์ <laughs> แต่น้องๆอย่าทำตามบันนี่นะต้องกินน้ำเปล่าแล้วกินอาหารที่มีประโยชน์แต่บันนี่ไม่ชอบนะเฮ้ย โอเคเริ่มต้นด้วยการไปทำงานดีกว่าเช้านี้บันนี่ขอเดินทางด้วย ปิดประตู รถไฟฟ้ามาหานะเธอเดี๋ยวขอขึ้น รางรถไฟก่อนนะเพื่อที่จะรอรถไฟมารับบันนี่แล้วบันนี่ก็จะได้ไปทำงานปกติในช่วงเช้าในวันที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่รู้ว่าชายเกิลตื่นหรือยังนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอชายเกิลตอนเย็นดีกว่าเดี๋ยวไปขึ้นรถไฟก่อน เอ๊ะปกติรถไฟจะมาตรงต่อเวลานะทำไมวันนี้มาช้าจังเลย ไม่อยากจะคิดเลยว่ารถไฟจะเกิดอุบัติเหตุได้ปกติรถไฟเป็น ขนส่งสาธารณะที่อุบัติเหตุต่ำที่สุดแล้วรองลงมาจาก ถนนน่ะให้ตายเถอะวันนี้จะไปทำงานสายหรือเปล่านะเนี่ย ทำไงดีทำไงดี โอ้โอ้นั่นไงรถไฟมาแล้วรถไฟปูนปูน โอ้รถไฟมาแล้วดีเลยถ้าอย่างนั้นบันนี่ขอขึ้นขบวนรถไฟไปก่อนเลยนะ ฮึบ เจอกันนะทุกคน
อุ๊ยจะเข้างานสายแล้วน่ะรีบไปรีบไปรีบไป นี่โอ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโอ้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  เอ๊ะ คิดว่าทันนะอืมโอเคเข้างานตรงเวลา มีให้ตอกบัตรไหมน่ะ เอ๊ะไม่มีให้ตอกบัตร โอเคไม่เป็นไร เรียบร้อยปิดประตูพร้อม นี่เลยทุกคน นี่เป็นงานใหม่ของชายเกิลแหละ งานให้อาหารไก่ แต่ว่าที่แน่ๆชายเกิลไม่ได้ทำคนเดียวหรอก งานนี้น่ะ บันนี่เป็นคนชวนชายเกิลมาทำ สำหรับเช้านี้ชายเกิลเป็นคนให้อาหารไก่ก่อน ก็เลยรีบมาให้อาหารไก่ แล้วเดี๋ยวบันนี่ค่อยมาเปลี่ยนผัดน่ะ นี่เลยอาหารไก่ของชายเกิลที่ชายเกิลเตรียมมาไว้อะเจ๊บนี่เลยอาหารไก่ ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเรียกว่าอาหารไก่หรืออาหารแมวอะเชิบคิดว่าไก่คงกินได้เหมือนกันแหละ เอาใหม่เอาใหม่เฮ้อโอเค ต้องให้ไว้เยอะๆมันมีหลายตัวน่ะ เอาตรงนี้ด้วยอีกจุด ข้างหลังอีกจุดล้อมรอบไปเลย อืม โอ้โห ไก่เยอะแบบนี้กินสี่กระบุงด้วยกินสี่ถ้วยก็คงพอมั้ง เอมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเคพอดีเลย สิบสอง ตัวก็กินถ้วยละสามตัว เพราะว่ามีถ้วยอาหารอยู่สี่ถ้วย โอเค น่าจะได้อยู่นะ ให้อาหารเสร็จแล้วก็ต้องให้น้ำ โอเค น้ำพร้อม โอเค หนึ่ง อ่ะสองอ่ะเจอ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  อ่ะสาม
อ้าเลิกงานยามเย็นกลับมาแล้วไปดูชายเกิลให้อาหารไก่ดีกว่า
เจอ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  อ่ะสี
ไม่รู้ว่าชายเกิลได้ให้อาหารไก่ดีหรือเปล่านะ
่
อืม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 
โอเคพร้อมแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวบันนี่เธอมาเปลี่ยนเวรเหรอ
อ่าไม่ได้มาเปลี่ยนเวรนะแค่มาดูเฉยๆนะ
อ๋อ นี่ฉันให้อาหารน้องไก่พร้อมเลยนะ ดูสิให้น้ำให้อาหารน่ะ
ยำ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 อืมรสชาติดีกลมกล่อมไก่น่าจะชอบนะใช่ไหมพวกไก่น้อยก็ตอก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 
เออ เออ เออ
กินใหญ่เลย <laughs> เฮ้ย
เอ อ
สุดยอด เหยียบไก่เล่นเลย
เออบันนี่เธอระวังไก่โกรธนะ เวลาไก่มันโกรธแล้วมันโหดมาก เธอเคยเจอใช่เลยใช่เลย
รอไก่จิกเด็กตายเด็กตายเป็นปากโอกเลยเหรอชายเกิล
ก็นี่ไงมันมีวลีนี้ขึ้นมาน่ะ
โอ
สุภาษิตนี้ถ้าไม่มีแต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นไก่จิกกระต่ายตายกระต่ายตายบนปากโอ่งน่ะ
้ เออชายเกิลเธอมักจะวนเข้ามาที่กระต่ายตลอดเลยนะนี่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 ชายเกิลวันนี้ฉันไปทำงานขากลับมาฉันรู้สึกว่ารถไฟที่ฉันนั่งมาเนี่ยมันแปลกๆด้วยแหละ
เอ๊ะแปลกยังไงน่ะ
มัน แปลกแปลกแบบแปลกแบบวันนี้บอกไม่ถูกนะแบบอยู่ๆขบวนก็หายไปหนึ่งขบวนตอนเข้าอุโมงค์น่ะ
เอ๊ะเอ๊ะว่าแต่เออเธอรู้หรือเปล่าว่าหายไปไหน
ไม่รู้เนี่ยจะมาชวนเข้า ชมรมนักสืบน่ะ
โอ้เราต้องสืบอีกแล้วเหรอ
ไปเร็วฉันก็ไปสืบการปล่อยไก่ไว้กินอาหารเองเถอะ
โอเค โอเค เฮ้ยฉันให้อาหารเสร็จแล้วก็ออกจากงานได้ ไปไปเร็ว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  เออ บันนี่นี่มันก็รถไฟปกตินี่
มันก็รถไฟปกติแหละชายเกิลแต่ว่ามันมีขบวนหนึ่งที่มันหายไปน่ะ
เอ๊
ฮิขบวนที่ฉันนั่งไปเมื่อเช้าเป็นขบวนโทมัสด้วยน่ะ
เอ๊ะขบวนโทมัสเหรอฉันขอส่องดูหน่อยสิ ฉันละลุ้นกับเธอเลยว่าจะมีรถไฟอะไรที่หายไป
อืมมันต้องมีสักขบวนหนึ่งแหละฉันว่านะเป็นขบวนสีเขียวๆโทมัสแต่ฉันนั่งไปเมื่อเช้าเลยนะขบวนโทมัสน่ะ โอ้ขบวนนี้มาแล้ว
เออขบวนนี้ขบวนนี้แปลกตรงไหนก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกนี่นา
เฮ้ยทำไมขบวน คันนี้ไม่ไปอ่ะชายเกิล
เอ๊ะเอาเอาไปแล้ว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 
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยนี่ก็แปลกตรงไหนอีกแหละ สองขบวนแล้วนะบันนี่
เออ มัน มันมีขบวนที่แบบมันแปลกๆอ่ะชายเกิลฉันว่ามัน
เอ๊ะ
มันมีขบวนหนึ่งหายไปอ่ะมันต้องเป็นขบวนที่มันพิเศษอะฉันว่ามันอืม
เอ๊ะพิเศษแบบนี้หรือเปล่าเออ
เดี๋ยวต้องรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันน่าจะมานะเอาเอาเอา
เออเออเออโอ้พิเศษใส่ไข่เลยแหละเออ
เออใช่ใช่ขบวนสีเขียวนี่หรือเปล่านะที่หายไปเมื่อเช้าน่ะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอ่ะพิเศษอย่างที่เธอว่าไว้จริงๆเย้ยพิเศษใส่ไข่สองฟองไปเลยนะแบบเนี้ย เธอดูหน้ามันสิมันโยกไปโยกมาน่ะเออเออมัน เอ๊ะมันดูไม่ใช่รถไฟธรรมดานะ เธอนั่งขบวนนี้เออเธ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 อนั่งขบวนนี้จริงเหรอ
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนน่ะ โอ้มันวิ่งไปนู่นแล้วชายเกิลฉันว่าต้องเป็นขบวนนี้แน่เลย
เออเออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันลอยขึ้นฟ้า
เฮ้ย หายไปไหนน่ะ
เอ๊ะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องตามไปสืบแล้วกระโดดลงลงตรงไหนได้บ้าง
เออลงต้นไม้ลงต้นไม้
กิ่งไม้กิ่งไม้โอเค
โอเค โอเคโอเคค่อยๆลงไปทีละก step step
ชายเกิลมันไปทางไหนนะเมื่อกี้น่ะ
โอเค ฉันเห็นมันลง แบบว่า เอ ช่องแถบข้างหน้าทางโน้นน่ะ
ทางไหน
ตกลงบนท้องฟ้าตรงนี้ฉันว่ามันอาจจะแบบว่า
ไปดูสิไปดูไปดู
ไปทางนั้นไปทางนั้น
ทางนู้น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 
เอาไปทางไหนทางไหนไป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 
นั่นไงมันกระโดดออกนอกรางมาอยู่ตรงนั้นน่ะมันคือขบวนที่หายไปเมื่อตอนเช้าชัวร์เลย
โอ้งั้นแสดงว่าที่มันหายไปเพราะมันกระโดดออกนอกรางแบบนี้แน่ๆเลยนี่ขากลับก็กระโดดออกนอกรางอีกแล้ว
แต่ว่ามันดูเหมือนเป็น ตัวอะไรสักอย่างที่โดนปีศาจร้ายเข้าสิงน่ะ
โอ้ฉันว่าตอนแรกมันอาจจะเป็นรถไฟปกติแต่พอมัน
เฮ้ย
ชื่อโดนปีศาจร้ายเข้าสิ
เห็นหรือเปล่าน่ะเห็นเราหรือเปล่าน่ะ
ฉันว่ายังไม่เห็นนะ ฉันซ่อนอยู่ไม่เห็นมันไม่เห็นเรา
โอ้ดีเลย
เพราะถ้ามันเห็นเรามันคงไล่เราแล้วน่ะ
ทำยังไงดีน่ะชายเกิล
เอ๊ะ บันนี่ตอนนี้มันยังขยับอยู่ถ้าเรายิงยาสลบใส่มันบางทีมันอาจจะหยุดก็ได้นะ
มันจะหยุดจริงเหรอ
เอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ชายเกิลมันเป็นไรน่ะ
ฉันขอก่อนเลยฉันขอยิงยาสลบก่อนเลย เล็งเอ้ยยิงเสร็จแล้วไปไหนแล้วยิงไม่ทัน
เฮ้ยยิงไม่ทันตามสิชายเกิลว้าไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องตามแล้ว
เอ้ย เอามากลับมาแล้ว เย้ ย
ว้ายโดนเขมือบ
เย้ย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 
เออ เดี๋ยวก็เธอไหวไหมน่ะ
เอ้ยฉันไม่ค่อยไหวนะดูทรงเธอก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหม
เออวันนี้ลากสังขารไปอยู่ข้างชายเกิลหน่อยเป็นไงบ้างชายเกิล
เออเธอละเป็นยังไง
ก็ดีนะชักกระเดวกระเดวกระเดวเลยฉันว่าวันหลังเราไม่ควรที่จะสืบเรื่องอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ
เฮ้ยฉันก็ว่างั้นแหละสืบเองแบบนี้มีเรื่องทุกทีจบไม่สวยสักรอบ
จริงด้วยแฮะ